เอาเริ่มเคลื่อนขบวนมาแล้วครับ
นะอันนี้ประเพณีวัฒนธรรมมีการกวาด
ช่างภาพต่างๆก็ครับ
นะครับ
ร่วมถ่ายภาพด้วยกันครับ กวาดให้เรียบกวาดให้เกลี้ยงกวาดให้สะอาดนะครับ
ไม่สะอาดเลยไม่มีอะไรเลยมีแต่บุญทั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับมีแต่บุญทั้งนั้นเลย
มีแต่บุญล้วน
เป็นถนนหนทางขึ้นสู่สวงสวรรค์
ๆพูดแล้วขนลุกเนี่ยขนลุกหัว
ครับ
นะมีแต่บุญจริงๆนะครับนะ โอ้โหดูดิสวยงามมากอ่ะ สวยงามจริงๆ นะ
ลุงใสมีเพลงแห่ไหมครับลุงใส ไม่มีใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกเราสนุกแค่นี้ก็สนุกเข้าไปข้างในแล้ว
ครับ ท่านสจโหหน่อยได้ไหม ไหม เดี๋ยวไปเตรียมสวายใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะ
อ๋อนับเลยใช่ไหมครับ โอเคทางเจ้าภาพสั่งมา นับเลยนะครับนับเลยแต่ละทุกต้นแต่ละต้นแต่ละพุ่มนะครับ ที่ท่านถือมานับเลยครับ
เอาถึงจุดแล้วเอาโหอีกสัก3 รอบนะ
เอาดิเอาได้เลย
โอ้
ของบินเลย ครับ
โอ
ครับ
้นะมีความสุขกัน
สาธุสาธุ
นะครับก็
ครับก็เป็นประเพณีแบบเรียบง่ายนะครับเนาะ
ลุงสายก็
ครับ
เบาไม้ตรงนี้นิดหนึ่งตอนนี้นะ
ที่เดิมครับคุณนายครับที่เดิมเราเลย
ไม่รู้
ครับเดินเชิญครับเดินเชิญ ครับแต่ละพุ่มท่านนับได้เลยนะครับ
เลย
นับยอดแล้วก็รวมยอด
เพราะสัญญาณพอดีมันใกล้ปุ๊บ
รวมแต่ละพุ่ม รวมแต่ละพุ่มรวมแต่ละกลุ่มเสร็จแล้วก็ค่อยมารวมทีเดียว ลุงใสเบาไม้นิดนึง ไม่ประท้วงเลยใส่ไม่ดื่มกาแฟร้อนมั้ง <laughs> Black coffee ร้อนทีมงานมาเลย
ไม่ผมหันออก
ขอบคุณทีมงานไทยโอกาวาป่ายอดแล้วก็หัวหน้าโอภาสด้วยวันนี้ เดินทางมาเป็นเกียรติฮะ มาทำบุญร่วมกันเอาโปรยทาน โปรยเยอะๆโปรยเยอะๆ
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับโรงทาน ที่จะนำภัตตาหารขึ้นมาถวายแด่พ่อแม่ครูอาจารย์นะครับ ก็ขอเชิญท่านได้นำขึ้นมาได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางพ่อแม่ครูอาจารย์ได้ขึ้นมายังศาลาเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับ
ข้าวกุ้มแกง
อะไรแล้ววะ กดปิดนิดหน่อย ข้างบน
เดี๋ยวเรายังก็เราไปนะ
ทดสอบ 1 2 3 4